ฉันอยากจะขอบคุณ Tik Tok เด้ทำให้ฉันได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงนะ มารับยาด้วยค่ะ คนไข้ เดี๋ยวมานะ ไปรับยาก่อน
Ich könnte jetzt arbeiten oder oder ich gucke erstmal bei Google Earth, ob man mein Haus sehen kann.
ช่วงนี้ทำบุญกับคนไม่ขึ้นเลยผมอะ ทำไมวะ ก็เมื่อกี้จะไปซื้อลูกชิ้นใช่ป่ะ แล้วก็ยืนอยู่ข้างพี่ผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังกินลูกชิ้นอยู่ พอเขาเอาลูกชิ้นจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมันกำลังจะหยดลงเท้าเขาอะผมก็หันไปบอกพี่ระวังโดนตีน แค่เนี้ยมองกูตาเขียว
Hi, Brad. You know how cute I always thought you were. I think you're so sexy. Will you come to me?
เมื่อเพื่อนกูถามว่ามีตังไหม
ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ คุณแม่ได้โปรดรับรู้ด้วย
วัวหาย
ให้แจ้งความ
ข้าวยาก
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้
กำขี้
อืมสกปรก
พี่ว่าบานหาใครอ่ะ
หาสายป่าน
สายป่านอยู่ไหนอ่ะ
ให้ป่านอยู่ไหนไม่รู้สายป่านเข้าไปในป่า
อ่ะลองเรียกเรียกสายป่าน
สายป่านไม่รู้อยู่ไหน
เรียกสายป่าน
สายป่าน
แม่ ฉันอยากตายวะ
เฮ้ย ลำดวน เอ็งพูดอะไรอย่างนั้น ใครๆเขาก็เจ็บป่วยกันได้ทั้งนั้น นี่เอ็งก็ดีขึ้นตั้งเยอะแล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานเอ็งก็หายลำดวน
พี่ แต่ฉันอาย พี่รู้ไหม ใครต่อใครมันก็รู้กันหมดแล้วว่า ฉันไม่ทำอะไรมาฉันถึงเป็นแบบนี้ ฉันทนอยู่สู้หน้าใครต่อใครไม่ไหวหรอกนะเว้ย แม่กับพี่ปล่อยฉันไปตามทางของฉันเถอะ จะได้ไม่ต้องอายใคร ไม่ต้องทนไปขี้ปากใครมัน
ชีวิตติดหรู คุณหนูติดหนี้ ชีวิตโคตรดี กรุณาใช้หนี้กูด้วยค่ะ
ชื่ออะไรเราอะ
ชื่อสวย
ชื่อสวย
สวย
ต่างกันหน้าลิฟต์เลยเนาะ
ชื่อเล่นชื่อสวย
ชื่อจริงอะ
สวยสะดุ้ง
Da sagen sie, dass man zu Weihnachten feiern kann mit zehn Leuten ohne Probleme. Aber wer kennt schon zehn Leute ohne Probleme?
ทำไมวันนี้คนไข้หน้าซีดจังเลยครับ
รู้สึกหมุนหมุนค่ะหมอ
บ้านหมุนใช่ไหม
หมุนเงินไม่ทันค่ะ
อ๋อ <laughs> เหมือนหมอเลย <laughs> นะมาม่าเยียวยาทุกสิ่ง เศรษฐกิจไม่ดีอืม
คุณกับสามีของคุณเนี่ยเหมือนกันจังเลยนะคะ คิดถึงแต่ตัวเอง ใครจะพังพินาศยังไงไม่สนใจ น่าเลย ถึงได้อยู่กันยืด ใช่
กล้าบ่เอา เอาอันอายุเจ้าของขึ้นมาไว้ทั้งหัวจังเสียกล้าบ่เอาอายุจริงๆเด้ผู้ใดกล้าเอาขึ้นมาไว้โลด ตามนั่น อืม ถ้าได้เลยบ่กล้า
อีเหี้ย ด่ากูเหรออีสัส ตายแล้ว
Da sagen sie, dass man zu Weihnachten feiern kann mit zehn Leuten ohne Probleme. Aber wer kennt schon zehn Leute ohne Probleme?
มึงเศร้าคิดเลย ว่ามึงสิไปแข่งกับไผน่ะนะ มึงแพ้เขาตั้งแต่มึงดังแมบแล้ว สมองซ้ำในบักทัว น้ำหนักตัวซ้ำรถถัง ความสวยกับบ่มี เป็นคนดีกับบ่ใช่
Siri, why am I single?
Maybe if you'd stop being a stupid bitch and reply to the people that actually show interest in you instead of chasing someone that you know is gonna break your heart.
Okay.
กิมล้าง ยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
เจ้าผ้าไปแช่
วางลงก่อน ฉันบอกให้วางลง แล้วตามมาหวีผมให้ฉันเดี๋ยวนี้